หลังจากเราเช็คละว่าแต่ละเดือนแต่ละฤดูกาลในปีนั้นๆตรงหรือว่าขัดแย้งกับธาตุเราอันนี้เราพอรู้ละหลังจากนั้นเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมคะ
ครับ อันดับต่อมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่า ไอ้ธาตุทั้งหลายที่มันตั้งขึ้นในดวงเนี่ย
ค่ะ
ง่ายๆเลยถ้างั้นเราดูจากธาตุที่ไม่ควรจะเสริมก่อน
เออ
คือธาตุที่เป็นธาตุที่มันชนะเราอะเราอย่าไปเสริมตรงนั้น
เออทำให้เราดูอ่อนแอลงเนาะ
ก็
เรื่องราวนั้นเราอาจจะแพ้
ธาตุที่มันชนะเราเนี่ยในวิชาเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุพิฆาตมันหมายถึงอุปสรรค
ค่ะ อืม
เราก็อย่าไปเสริมเช่นเราเป็นคนธาตุไฟอย่าไปเสริมน้ำ
อืม
เราเป็นคนธาตุน้ำอย่าไปเสริมธาตุดิน
อืม
เราเป็นคนธาตุดินก็อย่าไปเสริมธาตุไม้
อืม
เพราะว่าเราจะไปเสริมธาตุตัวที่มันมาบั่นทอนทำลายเราทำไมเรา
แล้วถ้าเราขาดในชะตาล่ะในดวงพื้นฐานเราไม่มีธาตุนั้นล่ะคะ
ถ้าในดวงพื้นฐานเราไม่มีตัวที่มาพิฆาตเราแปลว่าชีวิตเราไม่ได้เจอเรื่องสมบุกสมบัน โอกาสที่ชีวิตจะพลิกผันตกระกำลำบากเหนื่อยกายเหนื่อยใจเนี่ยก็จะน้อยกว่าชาวบ้าน
อื
ในดวงที่ไม่มีธาตุพิฆาตแปลว่าปัญหาชีวิตน้อย
ม ค่ะ
ครับ
อืม